ค่ะ
ก็พี่เป็นตัวแทนของพวกเรานะก็คือจะมาพูดสรุปกล่าวขอบคุณแล้วก็ สรุปสิ่งที่
เดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยกันอ่าอ่าค่ะ
สิ่งที่เราได้เจอมาในวันนี้ อ่า ในวันนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้น้องได้พูดไปคือที่นี่นั้น มี มีสิ่งที่โดดเด่นก็คือการพึ่งพาตนเองไม่กินเนื้อสัตว์และมีการเอ่อรักษาศีล เน้นไปในทางธรรมธรรมะอะไรประมาณนั้นอ่ะนะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์มีสถานที่ให้ที่ที่สวยงามให้เราได้ท่องเที่ยว แม้ว่าอาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าแทบจะเทียบเคียงได้เลยในตามความรู้สึกผมอะนะ ส่วนเรื่องที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คือปรัชปรัชญาที่นำมาใช้และใช้ได้จริง และไม่เกิดปัญหา มีความลงตัวและ และเหมาะสมกับ พวกเราได้ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันประจำวันได้ในบางส่วนที่เราสามารถใช้ได้
ค่ะ
ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยในวันนี้
ทั้งครูและนักเรียน
ทั้งครูและนักเรียน
<laughs> นะคะ
ก็ขอกล่าวขอบคุณ ที่ ช่วย ช่วยอำนวยแล้วก็พามาเรียนรู้
อื
ในสิ่งต่างๆที่ที่นี่ได้แบบว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่
ม ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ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 ขอบคุณค่ะสาธุค่ะขนาดนะคะค่ะสาธุค่ะก็ขอบคุณพี่ต้นนะคะที่ อ่าเด็กๆเอ่อ คุณครูคุณครูเชิญด้านหน้านิดนึงนะ อ่า อืม เอาไม้ขอขอไม้
เออในในฐานะ
อืม
ตัวแทนคุณครูนะคะ
อ่า
การจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะลูก จะทำได้ เนื่องจากว่าคุณครู เป็นญาติธรรม ที่ไม่ได้แจ้งตัวนะคะ
อืม
มานานแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็มามองไปว่า ทำไมท่านสร้างสังคมชุมชนนี้ได้ เพราะอย่างน้อยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีต้นทุนในการผลิต
อืม
แต่เนื่องจากว่าท่านบอกว่าเงินไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจเราที่จะช่วย มีความศรัทธา เพราะฉะนั้นก็ดีใจมากๆวันนี้
ค่ะ
ที่ได้มาพาน้องๆลูกๆมาศึกษาที่นี่
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นในปีต่อไปอ่ะ
มอืมอืม
ก็เลยมองว่า พวกเรามีโครงการทัศนศึกษา
อืมอืมอืม
ก็เลยมองมองไปว่าน่าจะ มาพามาที่นี่เพื่อที่จะให้ลูกๆได้มีความรู้ ในเรื่องของการดำรงชีวิต
อืมอืม
ด้วยความเรียบง่าย สังคมมันจะวุ่นวายยังไง ชาวโลกเขาจะทำสงครามอะไร เราก็จะไม่เดือดร้อน เพราะอะไรคะ เพราะเรายืนด้วยลำแข้งของเราได้ ตาม ศาสตร์พระราชา
อืม
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง มันก็คือตรงนี้ลูกที่พาพวกเรามาในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
คณะวิทยากรนะคะ
อืม
ก็หวังว่าวันนี้พวกเราจะได้ความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้หนูอาจจะยังไม่ให้ไม่ได้ความรู้อะไรมากมายลูก แต่วันข้างหน้า วัยถึงวัยครูอ่ะ พวกหนูก็จะเข้าใจเองว่าความพอเพียงมันเป็นอย่างไร ถ้าเราพอเพียงในการดำรงชีวิตในการกินการอยู่ จริงๆแล้วโรงพยาบาลเขาก็จะไม่ทำงานหนัก
<chuckles>
เพราะเรารักษาตัวเอง เราดูแลตัวเอง อย่างที่เขาบอกว่าคุณอยากตายด้วยโรคอะไร
อืมอืม
มันก็เป็นสิ่งที่เราเอาเข้าไปในร่างกายของเราลูก ที่นี่เป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับพวกเราได้ค่ะ
อืม
ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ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 ขอบพระคุณค่ะ ในในฐานะของตัวแทนของหมู่บ้านราชธานีอโศกนะคะ ก็ฝากความรำลึกกันคิดถึงกันนะคะ ฝากฝากหนังสือเหล่านี้ซึ่งเป็นงานเขียนของหลวงปู่สมณโพธิรักษ์ตอนนี้พูดแล้วน้ำตาจะซึม ท่านก็อายุ เก้าสิบ แล้วนะคะ ไม่มีแรงที่จะทำอะไรมากแล้วนอกจาก